เอ็ดโดสนามใหม่สนามใหม่ สอง ไม่เอากูเล่า ขอบคุณครับ วันนี้ไม่มีอะไรทำไปแข่งรถหน่อยดีกว่า ไม่ไหวแล้วอยากแข่งรถ มาดิ เอาไม่มีใครเลยเหรอ เฮ้ย มัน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  no content ช่วงนี้ก็เลยหาคอนเทนต์เอาดูก็มาแข่งรถดูเนาะ นะเดี๋ยวรอจนกว่าจะมีคนมานะครับ เอามาตุรกีแล้วเดี๋ยวคนหนึ่ง เออ หอจกเขื่อน tg นะครับ ชื่อไม่ต้องยาวมากนะฮะ หอจกเขื่อน tg เอาบราซิลจะมีคนแข่งรถไหมเอา ไม่มีเลยเอา แข่งในลาวอ่ะ อิสราเอลมีคนแข่งรถไหม อุ้ยอิสราอุ้ยอิสราเอลแข่งรถกันเต็มเลยโอ้ ได้ได้ มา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  เออรถลายเมืองโครารถลายเมืองก้อนนี่ขึ้นรถลายเมืองก้อนนี่ลูก ตรงหนึ่งมาแล้ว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  กายอย่าแกล้งเลย มาแล้วโอ้ฟันตะกันโอ มีสั่นไปดิ ต้องตาเครื่องไม้ มาแล้วโอ้โหคุยหนังนั้นเลย <laughs> เอ็ดโดสนามใหม่สนามใหม่ สอง ไม่เอากูเล่าเอาว่ากูเด้ไปแล้ว
Please, no!
เอา เอาติดร้อยเหรอกู เออ แหมฮะเราก็แหม แหมเอาไต่ขอบไต่ขอบไต่ขอบไป มึงใครมึงใครมึงใครมึงเปรี้ยวมากเหรอวะ เออ นี่ไต่ขอบไปเลยอ่าไม่ต้องเปรี้ยวนักเหรอ ไม่ต้องเปรี้ยวมากเหรอมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โว้โว้มาแล้ว โอ้เอา เอ้าติด มาแล้ว ไอ้เลี้ยวใหญ่ตายคันนี้ ต้องเลี้ยวแต่ไกลดูกว่าเลี้ยวได้ อ๋อ ผมว่า อ้าวเลี้ยวแต่ไกล เลี้ยวเลยอ๋อ แต่อย่าอีตายกันนี่ อ๋อ ไต่ขอบแล้วไต่ขอบเฮ้ยไต่ขอบแล้วลูก ไต่ขอบตัวนี้อ๋อ ติดแล้ว ต่อก่อนต่อก่อนเดี๋ยวโดนแซง มาแล้ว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 เอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วตายเลย ขึ้นบาทแล้วขึ้นบาทแล้ว บนเลยดู ครับปันเนีย มาแล้วมาแล้ว ครับยาครับยามาแล้ว จะรอได้ลูกรอได้ลูก โอเคครับได้ที่ได้ที่สองนะครับนะ โอ้โหหัวนี่แรงนะแรงจนแบบเลี้ยวไม่ทันนะครับนะตอนนี้ก็ก็มาแข่งนะครับไม่มีคอนเทนต์นะช่วงนี้ก็นะทำบัสกับรีวิวเกมไปก่อนนะครับนะ เพราะว่าบัสทางนี้แบบ เราจะลองหารถใหม่ๆมารีวิวดูนะครับตอนนี้ก็เป็นเครื่องกระลาไปก่อนนะตอนนี้ก็สวัสดีครับรออะไรกันน้องเฮ้ย